เช้านี้ก็ มาจิบกาแฟชมไม้สวยๆกันนะนะ ไม้ประดับที่ถือว่าสวยงามแปลกตา เป็นไม้ตระกูล ป่านสอนนารายณ์นะ สวยงามจริง ก็เป็นอากาเว่ อากาเว่ปากนกแก้วฮะดู ใบของเขาเนี่ยคล้ายๆกับปากนกแก้ว ตรงส่วนยอด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้ากาแฟสักแก้วกับน้าเล็กครับ บรรยากาศสบายๆวันนี้อากาศก็ถือว่าอากาศดีฮะที่นี่ เย็นสบายแต่ว่ากลางคืนน่าจะมีน้ำค้างเยอะนะฮะ เช้ามาก็เลย ตาม ต้นหญ้านะตามใบหญ้าตามต้นไม้ต่างๆก็เปียกแฉะกันนะ งั้นใครที่ ปลูกต้นไม้ช่วงนี้นะถ้าเป็นไม้ที่ ไม่แข็งแรงนะ ก็ต้อง ระวังกันนิดหนึ่งเพราะว่า ราน้ำค้างนี่เยอะจริงๆนะนั้น ถ้ามี โอกาสได้รดน้ำก็รดซะนะรดล้าง พวก น้ำค้างที่มาเกาะ นะ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็ ปัญหาก็คือราน้ำค้างนะ โดยเฉพาะสวนชวนชมของพี่วินิตเนี่ย ใครที่ปลูกชวนชมเนี่ยต้องรู้ดีว่า ช่วงนี้เนี่ย ต้องลงประเภทลงยาฉีดสารเคมีนะ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้เนี่ย วิธีแก้ก็คือ ตัดใบทิ้งให้หมด นะ ชวนชมเนี่ยถ้ามี ใบรองรับกับ ราน้ำค้างไอ้กับน้ำค้างเนี่ยโอ้โหโอกาสที่จะเกิดราน้ำค้างนี่ก็ ถือว่ามีเยอะเลย อันนี้ก็เป็นความรู้จากพี่วินิตนะฮะนะอะไรก็ เข้ามาคุยก็เข้ามาศึกษานะ แต่ตัวไหนที่ ไม่มีใบเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยฮะมีแต่ดอกเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะอย่างต้นที่อยู่ข้างหลังเนี่ย แต่ถ้าใครที่เลี้ยงไม้ประเภทว่า ใบหนาๆแบบนี้นะทนทานแบบนี้สบายฮะ ตระกูลป่านสอนนารายณ์เนี่ย นี่ก็คือ เจ้า อากาเว่นะ โอ้อากาเว่นี่มี หลากหลายสายพันธุ์มากนะชื่อเยอะแยะนะหลายร้อยชื่อนะ ก็เอาเป็นว่าเรียกกันง่ายๆก็คืออากาเว่พอละนะ ไม่ต้องไปเจาะชื่อรายละเอียดนะ การเลี้ยงก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทนทานนะ ทนแดดทนฝนทน ร้อนทนหนาว เนี่ย เหมือนกับเป็นพวกไม้ทะเลทรายนะ ถ้าต้นสมบูรณ์เนี่ยโหดอกก็สวยงามเหมือนกันนะเป็นช่อตั้งขึ้นไปยาวเป็น เม็ดสองเม็ดนะ เหมือนใครเคยเห็น ก้านดอกของไอ้พวก ว่านหางจระเข้ก็เหมือนอย่างนั้นแหละนะตั้งช่อตั้งขึ้นไปแบบนั้นแหละ แต่ละชนิดก็มีดอก สีแตกต่างกันไป เดี๋ยวพาไปชมสวนพี่วินิตนะว่า มีอากาเว่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะ นะเลยเคยพามาชมบ่อยๆนะแต่ว่า เนี่ยพอมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็สวยงาม บางส่วนก็ได้จากการซื้อมาเพิ่มบางส่วนก็ได้จากการ แยกขยายหน่อ นะเพราะตอนนี้มันมีหน่อขึ้นมาเยอะเลย น้าเล็กก็ขอไปเลี้ยงนะมีเดี๋ยว มีอยู่สองต้น ที่ได้จากพี่วินิตไปนะเดี๋ยว พาไปชมวันหลัง มาที่สวน พี่วินิตจะมีไม้ที่หลากหลายนะ ให้เราดูให้เราชมกัน เนี่ย อากาเวเปลี่ยนกระถางมาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง สามารถที่จัดสวนตั้งเป็น ระเบียบนะ เรียบร้อยสวยงาม จัดรูปจัดทรงได้ดี วางตามอาจจะเป็นกำแพงบ้านหรือว่า ด้านข้างของตัวบ้านก็สวยงามนะ ดู ทั้งสีเงินสีทองนะ ข้างๆมีหนามบางอันก็ข้างๆเรียบนะ อันนี้ใบใหญ่ โอ้ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนใบนี้สีเงินกับสีทองตัดกันโอ้โห ก็ สวยฮะสวยสวย แต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปเรื่อยนะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะนะ เห็นแล้ว น่าสนใจน่าเลี้ยง นะ นี่แหละ ใครที่ไม่มีเวลาดูแลเนี่ย จัดไปฮะไม้แบบนี้นะ เนี่ยต้นนี้ใส่กระถางแบบนี้ตั้งคู่เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยนะ สวยฮะนะ ฝั่งสองฝั่งประตูนะทางเข้าเนี่ยมองมาแล้ว เป็นคู่สวยงามฮะเนี่ย สีเงินเงินนะสีเขียว ต้นนี้สมบูรณ์มากๆเลยเนี่ยกำลังเริ่ม ตั้งต้นขึ้นแล้วเนี่ย สวยทั้งคู่เลย อันนั้นก็ต้นเล็กสวยๆนะ กำลัง รุ่นๆว่างั้นเถอะ เนี่ยเรามองดูฮะเวลามันตั้งคู่อย่างเงี้ย อืม มันสวยจริงๆฮะ ทีนี้พอต้นมันเจริญเติบโตเต็มที่นะมันก็จะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะ จะมีหน่อด้านข้างๆเนี่ยข้างล่าง แตกอยู่เรื่อยๆแต่ว่า อันนี้ก็ พี่วินิตก็จัดการแยกไปแล้วนะเอาไป เพาะ เอาไปชำใหม่ เดี๋ยวไปดูฮะนี่ ที่ชำกันมาใหม่อายุสัก สามสี่ เดือนนะก็จะเป็นแบบนี้ ดู สวยๆ เลี้ยงหนึ่งต้นสองต้นสามารถที่ขยายพันธุ์ได้แบบนี้เลย ในแต่ละต้นก็จะให้หน่อประเภท ว่า เป็น สี่ห้าหน่อนะ ในแต่ละต้นถ้าสมบูรณ์เนี่ยจะมีให้หน่อสี่ห้าหน่อเลย เนี่ย อีกหนึ่งโซนที่ ก็ชำเรื่อยๆนะได้หน่อมาก็ ชำใหม่เรื่อยๆ น้าเล็กก็มาขออยู่เรื่อยๆฮะนะ อันไหนที่ไม่มีก็ ขอเขา ไม่ได้ซื้อขายฮะซื้อแกก็ไม่เอาตังค์ฮะ เนี่ยแก ชอบแบ่งปันนะ น่ารักมากครับพี่วินิต เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่ง เนี่ย ก็มีอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่มีทรงแคระทรงเตี้ยนะ โอ้โห ไม่รู้จะเจาะอะไรฮะมันสวยงาม ทุกต้นเลยฮะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบนะ <coughs> เนี่ยอย่างนี้ก็สีเข้มเนี่ย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่แหละน้าเล็กก็พาดูของแปลกๆสวยๆเนี่ย เผื่อเป็นทางเลือกนะ เผื่อบางคนอาจจะมองหาจะเลี้ยงไม้อะไรดีนะที่เหมาะกับตัวเอง เนี่ย น้าเล็กบอกว่าการที่เราจะเลี้ยงไม้แต่ละชนิดเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าเราเป็นคนแบบไหนเหมาะกับไม้แบบไหนนะ อย่าไปซื้อตามกระแส ถ้าเลี้ยงตามกระแสมันก็จะ เสียเงินเสียทองเปล่า ก็เหมือน พูดง่ายๆอ่ะปีที่แล้วกระแสของบอนสีนะ โอ้ยหลายคนเสียเงินเสียทองไปเยอะแยะเลยต้นราคาหลักพันหลัก หมื่น หลักแสนหลักล้าน โอ้โหซื้อกันไปได้ไง พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาอ้าว เหลือแต่กระถาง เสียดายเงินฮะ แต่ถ้าเลี้ยงพวกเนี้ยนะ เราไม่มีเวลาดูแล เราให้น้ำให้ปุ๋ยนานๆให้ครั้งหนึ่ง มันก็ อยู่ของมันได้ แต่ถ้า เผลอไม่เลี้ยงมันก็แคะมันก็แก่นแตรมันก็ยังไม่ตายนะ ได้เวลามาบูรณะใหม่มาบำรุงใหม่มันก็สวยงามขึ้นมาใหม่ นี่แหละ ไม้ตระกูลแบบพวกทะเลทรายเนี่ยอย่างนี้แหละ ตระกูลป่านสอนนารายณ์ทนทาน เป็นไงครับนะการที่ เข้ามาชมมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ได้อะไรบ้างนะ นะบางคนก็ได้ก็คือจิบกาแฟกับน้าเล็กบางคนก็ได้ชมไม้สวยๆนะบางคนก็บอกว่าเออได้ความรู้เพิ่มเติมนะ น้าเล็กก็จะสอดแทรกไปเล็กๆน้อยๆนะในแต่ละวันนะ เอาความรู้ที่ ได้รับการแบ่งปันจาก ผู้รู้นะมาแบ่งปันต่อนะ ก็ทำให้เรา ได้ความรู้เพิ่มเติม และได้ความสนุกเพลิดเพลินในการ ชื่นชมและจิบกาแฟวันนี้นะ อ่ะสำหรับ วันนี้นะเล็กก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะนะ เดี๋ยววันหลังก็จะหาเรื่องราวดีๆมาคุยกันใหม่นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ